กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกๆท่านครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ นะฮะแล้วก็วันนี้ครับผมขออนุญาตกลับมาพูดถึงในเรื่องราวของวัตถุมงคล เหมือนคลิปที่ผ่านมานะครับ คลิปของผมเนี่ยช่วงหลังๆอาจจะมีถ่าย อย่างอื่นบ้างนะครับ เพื่อจะได้ไม่จำเจนะครับ ช่องผมอาจจะไม่ได้ถ่ายเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ ก็จะมีเรื่องราวต่างๆ มาบอกเล่าให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังต่างได้รับชมรับฟังกันนะครับ นะ นะครับแล้ววันนี้นะฮะผมนะครับก็ พูดคุยกันในเรื่องของวัตถุมงคลนะครับ และวันนี้ครับก็ถือว่าเป็น เป็นเรื่องราวของตะกรุดนะครับ ตะกรุดโทนนะครับ ต้องบอกว่าวันนี้ครับสายเหนียวสายมหาอุด ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ <laughs> นะครับผม ผมเนี่ยฮะก็ต้องบอกตามตรงนะต้องเรียนตามตรงว่า ผมชอบตะกรุดนะครับผมชอบมากเป็นการส่วนตัวชอบมากกว่าวัตถุมงคลอื่นๆนะครับ เนื่องจากว่ามันดูศิลปะดูเข้มขลังดูโบราณนะครับ ดูโบราณฮะ ผมจะสะสมตะกรุดไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็แล้วแต่ว่า จะชอบสายไหนนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับพวกสายเหนียวนะ <laughs> คำว่าคนที่ชอบสายเหนียวคนที่ชอบสายมหาอุดจะเป็นพวกดื้อพวกเกเรประมาณนี้ครับอ่ะก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ของวัตถุมงคลเนี่ย ก็ จะต้องอ่าอยู่กับคนที่เป็นคนดีนะครับ คุณพระถึงจะคุ้มครองนะครับอ่ะนะครับ เข้าเรื่องกันเลยนะฮะ วันนี้ครับ ตะกรุดโทนที่ผมถืออยู่ในมือนะครับ เป็นของ พระอาจารย์สุนทรกตปุญโญนะครับ อ่าจัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีก็ สี่ปีที่แล้วนะครับราวๆสี่ปีที่แล้วนะครับ ตะกรุดโทนรุ่นนี้นะครับ ขนาด สามนิ้วนะครับ เป็นตะกรุดที่ ไม่ใหญ่มากนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้คล้องเอวเนี่ยก็ไม่เกะกะนะไม่ขวางจนเกินไป ถ้าเกิดยาวๆเนี่ยก็จะคล้องขวางหน่อยเนาะนะครับ ผมมีตะกรุดดอกนี้นะครับ ก็ช่วงช่วงที่ พระอาจารย์สุนทรนั่นเนี่ยนะครับ ได้สร้างช่วงประมาณปีนั้นผมก็เห็นแล้วเนาะโอ้ประสบการณ์ผมต้องบอกว่า เหนียวนะครับ เหนียวจริงๆนะครับเหนียวจริงๆเดี๋ยวลงรายละเอียดกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตะกรุดโทนรุ่นแรกนะครับ ของพระอาจารย์สุนทรกตปุญโญนะครับ ท่านนะครับ อยู่ที่วัดบ้านกวนบุญนะครับตำบลจันเพญนะครับ อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับ โอ้โหทางสายจังหวัดสกลนครนี่มี บุรพาจารย์พระเกจิเยอะนะครับ เนื่องจากแถวนั้นเป็น ภูเขาลำเนาไพรค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นพระที่ปฏิบัติเป็นสายปฏิบัติสายธุดงค์เนี่ยจะชอบอยู่ในโซนนั้นกันนะฮะ อ่ะเข้าเรื่องในเรื่องราวของตะกรุดของเราในวันนี้นะครับ ตะกรุดโทนรุ่นแรกของพระอาจารย์สุนทรเนี่ย ต้องบอกเล่าที่มาที่ไปก่อนนะครับ พระอาจารย์สุนทรเนี่ยนะครับท่านจะดังมาตั้งแต่แรกๆนะครับก็คือถ้าเป็นพระที่เป็นพระธุดงค์นะครับเป็นพระที่อยู่ในป่าในเขา ท่านชอบ แบบว่าเรียบง่ายนะครับเป็นพระที่เรียบง่ายสมถะอยู่ในป่า นะครับ ไม่ต้องการ พวกอำนวยความสะดวกอะไรต่างๆนะครับอยู่ในป่าในเขาวัดท่านก็จะอยู่บนภูเขาเลยนะครับ นะฮะ ก็มีลูกศิษย์ลูกหาเข้าไปกราบไหว้ท่านค่อนข้างเยอะนะครับช่วงแรกๆนะครับก่อนที่ จะท่านจะเป็นที่รู้จักเนี่ยนะครับก็มีลูกศิษย์เนี่ยนะครับ เข้าไปหาท่านนะครับแล้วก็ไปกราบท่านนะครับแล้วก็ได้นำตะกรุดนะครับมาลองนะครับ ตะกรุดมาลองนะครับก่อนที่จะมีวัตถุมงคลของท่านออกมาเนี่ย เป็นตะกรุดโทนหนังกองแตกนะครับตอนนั้นยังไม่มีรุ่นนะครับเพราะว่าท่านทำของท่านนะครับแล้วก็มีลูกศิษย์ขอไปลองนะครับ ปรากฏว่าครับ ปืนยิงไม่ออกนะครับ ปืนยิงไม่แตกเลยครับมีคลิปดูในวิดีโอของ YouTube นะครับ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้คลิปนั้นยังอยู่หรือเปล่านะครับหลังจากนั้นนะครับ ผมขอไม่เอ่ยนามของของคุณพี่ท่านนั้นนะครับผมจำไม่ได้ว่าท่านท่านชื่ออะไรหรือว่า ตรงนี้ก็หาดูถ้าเกิด ท่านผู้ชมท่านไหนลองลองไปหาดูแล้วกันนะครับว่า ยังยังมีอยู่ไหมนะครับเป็นตะกรุดหนังกองแตกนะครับ เป็นตะกรุดหนังกองอ่าเป็นตะกรุดโทนนะครับปรากฏว่ายิงไม่ออกครับ พอยิงไม่ออกนะครับ พี่ท่านนั้นนะครับก็ได้ ได้ลั่นวาจาไว้ประมาณนี้ครับว่าถ้าเกิด วัตถุมงคลของหลวงพ่อเนี่ย ยิงไม่ออกครับ พี่เขาจะสร้างเหรียญให้นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ ก็เลยมีการสร้างวัตถุมงคลแล้วก็เป็นที่รู้จักนะครับพระพระอาจารย์สุนทรตั้งแต่ในช่วงนั้นมานะครับนี่คือข้อมูลคร่าวๆนะครับ จนมาถึงตะกรุดโทนรุ่นนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะมีการสร้างเหรียญออกมานะครับ เป็นเหรียญ อ่าเป็นเหรียญเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับผมก็มีนะครับผมมีเหรียญของท่านด้วยนะครับ เหรียญรุ่นนั้นผมก็เก็บนะครับ ก็ เหรียญนั้นก็ยังมีการไปลองอีกนะครับ ก็ใช้ปืนยิงเหมือนกันนะครับปืนทดลองการการยิงก็ปรากฏว่าไม่ออกอีกนะครับ โอ้โหท่านท่านคือท่านเป็นสายนี้จริงๆนะครับต้องยอมแล้วว่าท่านเป็นสายมหาอุดนะครับมหาอุดสายเหนียวนะครับ อันนี้คือผมต้องเล่าที่มาที่ไปก่อนนะครับก่อนที่วัตถุมงคลจะมาถึงผมและที่แน่ๆนะครับท่านผู้ชมครับ วัตถุมงคลที่มาถึงมือผมเนี่ย การที่ต้องลองเนี่ยมันย่อมเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับอ่า ทีนี้ครับอ่ะพูดในเรื่องของวัตถุ มงคลที่ผมถืออยู่ในมือนี้ก่อนตะกรุดโทนรุ่นนี้นะครับ ตะกรุดโทนรุ่นนี้นะครับก็สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับอย่างที่ได้นำเรียนท่านผู้ชมไปในช่วงต้นคลิปนะครับและนะครับมีอยู่ประมาณ ไม่แน่ใจว่ามีกี่ขนาดกี่ความยาวกี่กี่นิ้วบ้างนะครับแต่ที่แน่ที่ผมถือจะเป็นดอกที่ยาวที่สุดนะครับก็คือสามนิ้วนะครับแล้วมีสองนิ้วและไม่แน่ใจว่าจะมีอีกหนึ่งนิ้วหรือว่า หนึ่งจุดห้า นิ้วเนี่ยแหละครับไม่แน่ใจนะครับ ตะกรุดโทนรุ่นนี้ของท่านนะครับอ่ะผมขออนุญาตเปิดข้างในเลยแล้วกันนะฮะเราจะได้เห็นตะกรุด ด้านในนะครับ มานะครับอือหือก็ มีเห็นไหมฮะมีชื่อไม่มีชื่อของท่านอยู่นี่ฮะ นะครับมีชื่อ นะครับหลวงพ่อสุนทรนะฮะ ลพสุนทรนะครับแล้วก็มีเลขโค้ดนะครับ หนึ่งหกเก้านะครับจำนวนการจัดสร้างเนี่ยผม ไม่แน่ใจนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าสร้างเท่าไหร่นะครับ ก็มีสามขนาดเนาะสามขนาดแล้วก็มี มีดอกเงินด้วยมั้งไม่แน่ใจนะครับมันดอกเล็กนะครับแต่ตะกรุดโทนดอกที่ใหญ่ที่สุดก็คือดอกนี้ครับสามนิ้วนะครับ แล้วก็นะฮะก็จะมีตัวโค้ดตอกนะครับ ตัวโค้ดที่เป็นตัวนะนะครับณตัวนี้ก็คือณอุดปืนนะฮะณอุดปืนนะครับท่านต่อไว้สองฝั่งนะครับและนะครับต้อง เรียน ท่านผู้ชมอีกว่านะครับตะกรุดตัวนี้ก็คือเป็นตะกรุดโทนและข้างในเนี่ยครับรายละเอียดเนี่ย นะครับหลวงพ่อท่านจะจานเป็นตัวณตัวนี้แหละครับนะฮะ ตัวณตัวตัวณณอุดปืนตัวนี้แหละครับณอุดปืนนี่แหละนะครับแต่ว่าท่านจะจาน จานด้านในตะกรุดนะครับ อ่า ท่านจานด้านในตะกรุดนะครับแล้วก็จานมือทุกดอกเลยนะครับท่านจานมือทุกดอกนะฮะ โอ้โหนี่ท่านท่านจานทีละดอกทำทีละดอกคือ handmade ล้วนเลยนะครับ ท่านก็ทำของท่านไปเรื่อยๆนะครับจากที่ดูลูกศิษย์ท่านเล่ามาให้ฟังนะครับ ท่านก็จะจานแล้วก็จานสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีหลายขนาดนะอย่างที่ได้เรียนแจ้งไปแล้วครับแล้วก็ จานรวบรวมเรื่อยๆนะครับ นะฮะและนะครับคาถาที่ท่านใช้จานข้างในเนี่ยครับ อย่างที่ได้เรียนแจ้งว่าเป็นณอุดปืนนะครับที่ท่านได้จานลงนะครับณอุดปืนนะครับแล้วก็ ภาษาที่ใช้เนี่ยท่านจานเป็นภาษาไทยนะครับ จานเป็นภาษาไทยนะครับ นะครับ ได้พอทราบข้อมูลคร่าวๆนะครับท่านจะจานเป็นตัวณอุดปืนนี้แหละครับ แล้วก็ภาษาที่ใช้จานเนี่ยไม่ใช่ภาษาขอมนะครับ เป็นภาษาไทยอ่านได้ง่ายเลยครับเราอ่านเราจะรู้เลยนะครับเวลาท่านจานเนี่ยท่านจะบอก ขั้นตอนการทำตะกรุดของท่านด้วยนะครับคร่าวๆจากที่ได้ยินมาไม่แน่ใจว่า เมื่อหลายปีที่แล้วผมก็ได้ฟังท่านนะครับท่านบอกว่า ท่านจานตัวณตัวนี้นะครับ นะครับแล้วก็ ว่า ลากเส้นตัวณณอุดปืนเนี่ยนะครับแล้วก็ว่าด้วย เป็น คาถาปัทมังครับเวลาที่คนที่ เกจิหรือว่า คนที่ทำวัตถุมงคลเนี่ย เวลาที่ทำตัวณเนี่ยจะว่า อ่าปัทมังพินทุกังชาตังเนี่ย จะลากจนเสร็จนะครับ ลากจนเสร็จ บ้าคาถาไปด้วยแล้วก็ ลากตัวนะไปด้วยนะครับท่านทำแบบนี้ทุกดอกเลยนะครับ และ จานเป็นภาษาไทยนะครับปัทมังพินทุกังชาตังทุติยังทันทะเมวจะนะฮะท่านก็จานลงไปด้วยนะครับ อ่าจานลงในตะกรุดจนเต็มนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะแปะรูปเอาไว้ในภาพหน้าปกนะครับท่านผู้ชมก็สามารถดูได้ที่ภาพหน้าปกแล้วกันนะครับอันนี้คือในคลิปผมขออนุญาต พูดเป็นเรื่องราวทั้งหมดดีกว่านะครับส่วนภาพเนี่ย ตัวตะกรุดที่จานด้านในนะครับท่านจะม้วนเข้าด้านในนะครับมีรูปหน้าปกนะผมจะแปะไว้ตรง รูปหน้าปกของคลิปแล้วกันนะครับ ท่านก็จะว่า พินทุนะครับปัทมังพินทุกังชาตังเนี่ยก็คือท่านจะลากตาม ตัวหน้าที่ท่านท่านได้จานนะครับ จนครบทุกดอกแล้วก็ม้วนนะครับ นะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ท่านก็รวบรวมไว้ในบาตรนะครับแล้วก็สะสมตะกรุดเอาไว้นะครับสะสมแล้วก็ท่านจะปลุกเสกทุกวันศีลนะครับโอ้โหแล้วก็ปลุกเสกใส่ในบาตรนะครับก็คือเคล็ดลับของท่านนั้นบอกว่า ถ้าเอาวัตถุมงคลตะกรุดเนี่ย ไว้ในบาตรใส่ในบาตรแล้วก็ปลุกเสกมันจะกึกก้องมันจะขลังนะครับนี่โอ้โห ผมว่าตะกรุดของท่านนี่มัน โอ้ หายากนะครับตะกรุดแบบเนี้ยนะฮะ หายากจริงๆ ปกติก็ถ้าจะเห็นเกจิดังๆเนี่ยเราจะเห็นปั๊มเลยนะครับ ใช้เครื่องปั๊มเลยนะครับถ้าเห็นจานมือแบบนี้จานทีละดอกละดอกแบบนี้ครับผมว่าโอ้โห หายากครับ อ่ะมาดูใกล้ๆครับผมเห็นไหมฮะอย่างที่ผมได้นำเรียนเลขสวยได้นะครับหนึ่งหกเก้านะครับอันนี้ผมบูชาเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ ตะกรุดโทนรุ่นนี้ผมมีสองดอกนะครับ มีสองดอกที่เป็นดอกใหญ่นะครับมีดอกนี้ดอกหนึ่งแล้วก็ ดอกหนึ่งจะเป็นที่ผมติดตัวนะครับดอกนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เลี่ยมผมเคยใส่หลอดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ ผมใช้อีกดอกหนึ่งนะครับ และที่สำคัญนะครับผมเอามาผมต้องลองสิครับถ้าบอกว่าสายเหนียวเนี่ย ผมต้องลองครับแล้วผมลองจริงนะฮะ มหาอุดคงกระพันเนี่ย ถ้าเจ๋งจริงต้องลองได้นะครับท่านบอกเลยของดีอยู่ที่ไหนเนี่ยลองได้ครับแต่ท่านจะย้ำลูกศิษย์เสมอว่า จริงๆถ้าของมันดีบางทีก็ไม่ต้องลองก็ได้นะครับของมันดีอยู่แล้วบางทีมันจะเข้าตัวนะครับท่านบอกงี้ฮะ แต่ถ้าเกิดจะลองลองได้แต่นะครับให้ท่าน ปลุกเสกเป่าคาถาก่อนนะครับมันจะได้แรงนะครับ แต่นะครับด้วยความดื้อของผมเนี่ยผมก็ลองนะครับเอาตะกรุดดอกนี้มาลองเลย ผมใช้มีคัตเตอร์คมๆเลยนะครับ ใหม่ๆเลยเอี่ยมๆเลยครับผมต้องบอกผมกล้าพูดเลยผมลองจริงฮะ ผมใช้มีดคัตเตอร์ ถอดใบเอี่ยมๆมาเลยนะครับ นะฮะ แล้วก็ กำนี้ฮะกำแล้วก็ กรีดแขนนะครับมันยังพอมีรอยอยู่ตรงนี้ผมผมลองเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับปรากฏว่าโอ้โหท่านผู้ชมครับ ไม่เข้าครับท่านผู้ชม คัตเตอร์คมๆแบบนี้ครับ ถ้าโดนนิดหน่อยเวอะแน่ครับผมเชื่อว่าเวอะแน่ครับ ผมเชื่อของท่านเลยหลังจากนั้นมาผมมีตะกรุดของท่านดอกแรกเนี่ย ผมตามหาเหรียญเลยทีนี้ครับ ผมตามหาเหรียญของท่านเลยครับ แล้วผมก็ได้เหรียญนั้นมานะครับ เก็บไว้นะครับเป็นเหรียญที่โอ้โหปืนยิงไม่ออกแล้วตะกรุดดอกนี้ครับผมอยากให้ท่านผู้ชมแบบว่า ทันทีแบบชอบแนวสายตะกรุดเนี่ย ที่จานมือทุกดอกแบบนี้ท่านตั้งใจทำจริงนะฮะ ถ้าดูใน อ่าไปดูใน Facebook ก็ได้แต่ว่าผมไม่ได้เล่น Facebook นานแล้วนะท่านผู้ชมสามารถท่านที่เล่น Facebook อยู่เนี่ย search คำ search หาพระอาจารย์สุนทรกตปุญโญครับลูกศิษย์ท่านเนี่ยจะลงคลิปลงรูปไปเยอะอยู่นะครับ นะครับท่านที่ชอบสายประสบการณ์เนี่ยผมแนะนำเลยครับของพระอาจารย์สุนทรยิ่งเป็นตะกรุดโทนดอกเนี่ยนะฮะ ผมกล้าพูดเลยว่าสิเหนียวสุดๆนะครับเหนียวจริงๆไม่เข้าครับ มีดคมๆอย่างนี้ไม่เข้าแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ คือตะกรุดเนี่ยของท่านมันเป็นนะอุดปืนนะครับจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นตะกรุดที่เป็นพวกตะกรุดอยู่ปืนนะ ครับ ผมอยากลองนะครับผมอยากจะลองแต่ก็ผมลองแล้วว่าความเหนียวนี่ได้แล้วตะกรุด ถ้าเอาไปลองในเรื่องของ มหาอุดเนี่ย นะครับ ไม่ดีกว่าเนาะไม่ดีกว่าเพราะปืนผาหน้าไม้เราไม่ควรไป ไปเล่นกับมันนะครับมันมันไม่มันไม่ปลอดภัยนะฮะ ไม่ควรประมาทนะครับเรารู้ว่าของไหนที่ดีเนี่ยเราก็รู้อยู่แก่ใจนะครับ ผมก็เลยเก็บเอาไว้นะครับหลวงพ่อสุนทรเนี่ยครับพระอาจารย์สุนทรเนี่ย ก็ ช่วงนี้ท่านกำลังสร้างวัดอยู่เนาะก็กำลังสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่หรือว่า หน้าหน้าวัดท่านเนี่ยท่านจะสร้างก่อสร้างพระศิวลีองค์ใหญ่นะครับถ้า ผ่านวัดของท่านจะมองเห็นพระศิวลี องค์ใหญ่ๆอยู่นะครับ เนี่ยฮะ ถ้าผ่านถนนเช่นนั้นผมไม่แน่ใจว่าถนนหมายเลขอะไรนะครับท่านผู้ชมสามารถเข้าไป search หาได้นะครับหรือคนที่เล่น Facebook อยู่เนี่ยนะครับก็กดเข้าไปดูได้ แต่ผมต้องบอกจริงนะครับสายเหนียวไม่ควรพลาดต้องมีดอกนี้นะครับ โอ้ ชอบนะครับแล้วก็ม้วนด้านในนะครับสวยนะครับท่านผู้ชมถ้าดูดีๆนะเห็นไหมฮะ จะเห็น เห็นรอยจานนะครับเป็นลายมือของท่านอยู่ข้างในฮะเห็นไหม เห็นไหมครับ เนี่ย โอ้โห ขลังดูแบบ handmade อะท่านผู้ชมนะฮะ ผมไม่ได้ขายตะกรุดนะผมบอกตรงผมมีอยู่สองดอกก็จริงเออแล้วผมมีดอกนี้ด้วยดอกหนึ่ง เป็นดอกเงินนะครับตอนนั้นคือในใน Facebook ที่ผมเล่นเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ย ใครที่ ตอบถูกทายหวยนะครับรางวัลหวยออกอะ่ะแล้วผมก็เอาหมาย ถ้าหวยออกตรงกับวัตถุมงคลท่านไหนนะครับเขาก็จะให้วัตถุมงคลมาก็คือได้ดอกเงินแล้วดอกที่ผมติดที่พกติดตัวนะครับมันออกสามตัวตรงเลยนะครับแล้วตรงกับตะกรุดของผมดอกนั้นด้วย แล้วก็ ลูกศิษย์ท่านเนี่ยก็เลยให้ดอกเงินนั้นมานะครับ ก็ สรุปแล้วก็คือผมมี ดอกใหญ่หนึ่งดอกนะครับ มีดอกเงิน ประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วอีกหนึ่งดอกแล้วก็ มีดอกนี้สองดอกนะครับ ดอกใหญ่ นะครับ ก็มีตะกรุดอยู่ทั้งหมดสามดอกอยู่ที่ผมนะฮะ อ่าแล้วนอกจากนี้นะครับ ผมยังมี พระแก้วมรกตนะครับ พระแก้วมรกตของท่านเนี่ยก็ก็ดังนะครับ เพราะว่าท่านได้ปลุกเสกกับหลายคณาจารย์นะฮะ ของท่านนี่โอ้โหเหนียวทุกอย่าง พระแก้วก็เหนียวนะครับ มีคน แขวนพระแก้วของท่านไปฉีดยาเนี่ยเข็มฉีดยายังฉีดไม่เข้านะครับ คิดดูครับ เป็นพระแก้วเข็มหักนะ คือฉายานะ วัตถุมงคลส่วนใหญ่ของท่านเป็นสายเหนียวนะครับ เหนียวคงกระพันนะครับ และไม่แน่ใจนะครับ ท่านอาจจะตอนนี้ น่าจะมีทำในสายเกี่ยวกับเมตตาค้าขายด้วยนะครับ เป็นพระผงนะครับ เห็นแวบๆอยู่นะครับ นะครับ แต่ ยังไงก็ตามนะครับ วันนี้ครับผมขอแนะนำตะกรุดโทนรุ่นนี้ครับ ตะกรุดโทนรุ่นแรกของพระอาจารย์สุนทรรุ่นนี้ครับ ไม่ควรพลาด ควรมีนะครับ สายเหนียวนะครับ สายที่อยากได้ของที่แบบว่า วัตถุมงคลแบบ เหนียวเหนียวอุดปืนเงี้ยครับ เอาไว้ใช้ในยามคับขันมีไว้ อุ่นใจดีกว่าไม่มีนะ ผมมีตะกรุดของท่านดอกนั้นนะ ผม ผมแขวน ไม่ใช่ผมแขวนนะ ผม ผมจะแขวนเอวคาดเอวตลอดนะครับ ของผมมีจะมีตะกรุดดอกนั้น ดอกหนึ่งแล้วจะมีของ อ่า ของพระอาจารย์อีกท่านหนึ่งของหลวงพ่ออีกท่านหนึ่งนะครับ ก็มีตะกรุดโทนของท่านในดอกหนึ่ง นะครับ เพราะผมลองมาแล้ว ผมต้องรู้สิครับ <laughs> ผมต้องรู้อยู่แล้วว่าของเหนียวจริงนะครับ ของท่านที่เหนียวจริงครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนก็ตามที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ครับ หาเลยครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ น่าจะอยู่ประมาณหลักร้อย ร้อยนะฮะ น่าจะอยู่หลักร้อยถึงหลักพันต้นๆนะครับ คงไม่เกินนี้ แต่ผมเชื่อว่านะครับ ตะกรุดโทนดอกเนี้ย ต่อไปผมว่าอาจจะหายากแล้วเนาะ ขั้นตอนการทำหลวงพ่อท่านตั้งใจทำมากนะครับ แล้วก็ คนลองเยอะนะครับ ตะกรุดรุ่นนี้คนลองเยอะจริงๆ ผมเห็นคนลองเยอะมาก ใช้มีดใช้อะไรกรีด โอ้โห สารบัญหั่นแหลก ไม่เข้าครับ ไม่ส่วนใหญ่ไม่เห็นมีเลือดออกสักสักหยดเลยนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้น รีบเก็บนะ ใครที่กำลังหาสายเหนียวนะครับ อุป วัตถุมงคลเหนียวๆเนี่ย รุ่นนี้ผมการันตีได้นะครับ รีบเก็บ รีบหามาสะสม แล้วก็ใครที่อยากใช้ก็รุ่นนี้นะครับ มีไว้อุ่นใจแน่นอนนะครับ ก็ไปถามเช่าบูชาจากลูกศิษย์ท่านนะครับ จะชัวร์ๆนะผม แนะนำนะครับ ลูกศิษย์ ว่าเป็นคนใจดีนะลูกศิษย์ผมจำชื่อเขาไม่ได้แล้วนะครับ ท่านให้มาเขาให้มาอยู่ประมาณ ดอกนึงนะครับ ช่วงที่ผมตอบคำไม่ใช่ตอบคำถามสุดตอนที่หวยมันบอกตรงกับวัตถุมงคลของผมนะครับ นะครับ อ่ะนะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ ของวัตถุมงคลที่ผมนำมาพูดคุยให้กับคุณผู้ชมได้ รับชมรับชมนะ <laughs> รับชมรับรับทราบแล้วก็เจออะไรที่มันค่อนข้างที่จะ พิเศษพิเศษหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ สายวัตถุมงคลสาย บู๊สายอะไรต่างๆเนี่ยวัตถุมงคลตะกรุดโทนของท่านนี้โอ้โห ท่านเก่งนะท่าน พระอาจารย์สุนทรนะครับพระอาจารย์สุนทรกตปุญโญนะครับ นะรีบเก็บรีบหากันนะท่านผู้ชมครับ นะฮะแล้วก็ ทั้งหมดทั้งมวลที่ได้พูดคุยแล้วก็ได้แจ้งท่านผู้ชมในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลประการใดที่ผิดพลาดนะครับต้องกราบขออภัย ท่านที่ ท่านที่รู้ข้อมูลนะครับตรงไหนที่ผิดพลาดผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ต้อง ต้องขออภัย ท่านที่เป็นลูกศิษย์ด้วยนะครับแต่เผื่อข้อมูลตรงไหนผิดพลาดนะครับ ก็เอาเป็นว่าเนี่ยผมมา นำวัตถุมงคลของพระอาจารย์ท่านเนี่ยมาเพื่อเป็นการเผยแพร่บารมีของของท่านนะครับไม่ได้มา มาโพสต์ขายนะครับไม่ได้ขายของนะครับ แล้วก็ไม่ได้มี เจตนาสิ่งอื่นใดนะครับที่แน่ๆเนี่ยผมเอาประสบการณ์มาเล่าเอาวัตถุมงคลดีๆมาบอกเล่าให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบกันนะครับ หรือว่าท่านไหนที่มี ข้อเสนอแนะนะครับว่าหรือว่ามี ความคิดเห็นต่างๆนะครับอยากจะ ร่วมพูดคุยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปของผมได้นะครับก็ยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นทุกคอมเมนต์ของทุกท่านนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของผมจนจบนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามช่องของผมนะครับ ถึงยังไงก็ตามนะครับฝากกดไลค์กดไลค์กดไลค์กดติดตามนะครับกดถูกใจนะนะ เพื่อเป็นกำลังใจของผมด้วยกดแชร์ให้ด้วยก็ดีนะครับ นะ แล้วก็ หวังว่านะครับ จะมีเรื่องราวดีๆนะครับมาพูดคุยแล้วก็บอกเล่าให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ